สบายดีพี่น้อง อีกแล้วมื้อนี้แม่หมอแก้วกลางนา เป็นหยังน้อ ฮะ ขนข้าวว่ะ
ขนข้าวขึ้นแต่พาย พายกับพายเลิกกะด้อ <laughs> สิเป็นลมเลยพี่น้องเอ้ย
เอา
แดด แดด แดด
เอา
ฮักโอ้ย เมื่อย เมื่อย โอ้ย หายใจจนบ่ทั่วท้องพี่น้องเอ้ย แดดกะดอกกะเดี้ย <laughs> โอ้ย คอยเด้อลูกเด้อ มันหล่นได้ คอยเด้อ เข่านะเด้อ มันหล่นได้ มันหล่นได้ เป็นลมย้อนหยังดอก
อ๋อ โธ่ เกี่ยวข้าวเพิ่น เกี่ยวข้าวอย่างน้ำพี่น้อง
มัดข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
มัดข้าว เกี่ยวมื้อเช้านี่ก็
เกี่ยวไปนำ มัดไปนำ อย่าฝนตก
เออ เกี่ยวข้าว ข้าวเกี่ยวข้าวหื้อ
เอื้อให้น้องมาซอย ถ้าบ่ได้เอื้อน้องก็สิบ่แล้วดอกนี่
เกี่ยวมื้อเช้านี่ อันนี้
เกี่ยวเช้านี่ก็สิกู้รถนี่ ฝนก็ฝนนี่ดีหรอ บัดยามอยากได้ก็บ่มา ฝนก็ดี ลงมาลูก มาแบกเอาผู้ละอันละอันนี่ลูก บ่ต้องแบกหลายเด้อ อย่ามันล้มเด้อ มันล้มเปียกอีกนะ โอ้ย
โอ้ เด็กๆก็มาซอยเลย อ๋อ เอาผู้ละอันนะลูกเด้อ
บ่หลายเด้อ
บ่หลายเลย
แม่ว่า ยกให้มันวิดลูก มันสิอันนะ
ยังให้มันวิดน้ำเด้อ
มันอันนั้น
สวัสดีป้าลุง
มันอันนั้นได้ลูก มันสิอัน มันสิหล่น ยกขึ้นสูงๆนี่ลูก
อ้าว จุ่มน้ำนะ จุ่มน้ำแล้ว ยกไว้ไว้ อ้าวโธ่ จุ่มน้ำแล้ว นั่น มาริโอแฮงบ่เห็นคนเลย มาริโอ เห็นแต่
คนเห็นแต่มัด
เห็นแต่มัดข้าว แม่หมอแก้วอธิบายแหน่ ว่ามันเป็นหยังมันจั่งบ่อนนี่สุก บ่อนนั้นเพิ่นบ่สุก ข้าวดำมื้อเดียวกันเป็นจั่งใด
อันนี้นะคือว่า มันเป็นอันก้านะพี่น้อง มันแบบว่าหม่องงะ หม่องตาย ตายแล้วแบบมันคืนนำหลังพวกนี้ แล้วมันก็เลยสุกนำหลัง
เออ มันตายเนาะ
แม่น
ช่วงมันแดดวะ
มันช่วงมันแดดนั่นแหละ มันตายแล้วบัดนี้ มันหาก็มาคืนนำหลังแล้วก็สุกนำหลัง
เออ
เกี่ยวนาไฮ่เดียวสามสี่เทื่อเกี่ยวพู้นแหล้ว คันแบบนี้ก็ดี
นั่นก็มีเนาะ
มันแดดเด้ ว่าหั่นน่ะแดดแท้แดดว่า
ลงมา
เด้กาอัน มีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ย ไฮ่นาจ้า
แม่ใหญ่ก็มาซ่อย ลูกชาย พู้น โอ้ ขยันขนาดมื้อนี้
เสื้อสีแดงๆ นี่ เสื้อสีแดงตัวนี้ไปทางใดก็มา ไปนะจ้า ก็บ่ขาดข่อยดอก ข่อยอยู่เผลอกลัว
พี่น้องมาเกี่ยวข้าวซ่อยแม่หมอแก้วมื้อนี้ ญาติๆ มาเกี่ยวข้าวซ่อย ก็บ่แม่นจ้างดอกพี่น้อง เพิ่นซ่อยกัน <laughs> ผู้เสื้อแดงน่ะอยากออกกล้อง ยับมาทางพี้เด้อ <laughs> สิหา FC ให้นี่ มีคนทักมาอยู่ได๋ ฮะ มีคนทักมาอยู่ได๋ ว่าอยากมาอยู่ฝั่งลาวก็มีว่า
เอาไหม เอาไหม เอาบ่ทิพย์ เอาบ่
สิหา FC ให้นี่นะ
แดกมาเลย แดก แดก คันไผบ่เอาแล้วมาทางพี้ ทางพี้น่ะต้อนฮับเสมอ ตอนนี้กำลังต้องการหาคนงาน
อย่าว่าได้คืออีจื้นนะ เออ เอาไปหยังผัวฉันน่ะวะ เอามาซ้ำเศร้า <laughs> อ้าว จ่อยขี้แห้งคือมาเอาหลายแท้บัดนี้
คนเก่งพี่น้อง
<laughs> คนเก่งฮะ เออ เอา โอ้ โอ้ แดด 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 พี่น้อง แดด แดดแท้แดดว่า
เอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะเกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้าเนาะ ตั้งแต่ 8 โมงจนมาฮอดบ่าย 3 โมงนี่ ทั้งเกี่ยวทั้งกู้ไปนำพี่น้อง ย่านฝนตก คือว่าแม่หมอก็หากะลงมาแต่เทิง <laughs> จ้างเอื้อยจ้างน้อง หาเอื้อยหาน้องกะแม่น สำหรับมื้อนี้กะสิได้จบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้อง สิได้กู้ข้าวซะก่อน ย่านฝนมาฮำ เอ้า ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เออ เอ้า ขอบใจ <laughs> สบายดี